ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมมีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับทุกคนทุกท่านนะครับซึ่ง ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับเป็นวันลอยกระทงนั่นเอง นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆที่อยากเช่าบูชา นะครับได้บูชากัน นะครับหลังจากไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างหลายวันนะครับเนื่องจากว่าติดภารกิจ เดินทางไปประชุมบ้างนะครับร่วมพิธีมงคลสมรสบ้างนะครับ ทั้งไปร่วมงานกฐินบ้างเรียกได้ว่างานนี่แบบต่อเนื่องมากนะครับแล้วก็ยังมีอุปสรรคอีกโทรศัพท์นะครับพัง นะครับ เอาไปซ่อมก็ไม่หายต้องเปลี่ยนเครื่องอีกนะครับทำไลน์ทำแชท ของพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยหายไม่สามารถที่จะดูย้อนหลังได้เลยส่งพระผิดส่งพระถูกกันโอ้โห นะครับส่งล่าช้าบ้างอันนี้ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็เริ่มจะเคลียร์ส่งให้หมดทุกคนแล้วนะครับผมรอรับพระที่บ้านได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้จะมีรายการไหนนะครับจะนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับได้ดูไปพร้อมๆกันเรียกว่านำมาเปิดแบ่งปันด้วยนะครับผม รายการแรกที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็นเหรียญ นี่นะครับผมเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ วันนี้นี่นำมาเปิดแบ่งปัน นะครับที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นี่ นะครับเหรียญนี้นี่ไม่มีกล่องนะครับแต่ผมมีกล่องของเนื้อตะกรุดทองคำแท้อยู่นะครับเดี๋ยวจะเอาเหรียญกล่องกำมะหยี่สีเหลืองให้แทนนะครับผมเนื่องจากว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนำไปเลี่ยมเก็บผิวน่าจะไม่ได้เก็บกล่องไว้นะครับเป็นเหรียญสวยๆเลย นะครับเป็นกฐินยืนรุ่นแรกธรรมอุทยานนะครับนี่เป็นรูปหลวงปู่ยืน เลขห้าสี่หกนะครับเป็นเลขเรียงสลับแบบนี้เลย เนื้อนวะนะครับสีทองทองประกายสวยงามมากนะครับโค้ดชัดเจนรับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวัตถุมงคลที่ผมนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆในเช่าบูชาเนี่ยก็คือรับประกันตลอดชีวิตเลย นะครับนี่ เหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม รายการถัดไปนะครับมาชมเหรียญนี่ เหรียญพันพันล้านนะครับเหรียญรุ่นนี้เกิดประสบการณ์ นี่ไปสดๆร้อนๆเลยเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนี่งดงามมากนะครับวัตถุมงคลที่เป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเป็นเนื้อยอดนิยมของ อ่าเรียกได้ว่าของมหาชนเลยลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เลยนะครับเนื่องจากเนื้อทองแดงเนี่ยเป็นเนื้อที่มีความ งดงามนะครับไม่ว่าจะนำไปเลี่ยมกรอบอะไรก็จะขึ้นมากนะครับ ดูมีมนต์เสน่ห์เหมือนกันกับเหรียญยุคก่อนนี่คือมนต์เสน่ห์ของเนื้อล่างนั่นเอง นี่เป็นโค้ดระฆังนะครับโค้ดหายากเป็นโค้ดพิเศษนะครับโค้ดระฆังจะไม่มีทุกเหรียญ นี่ เป็นโค้ดระฆัง นี่นะครับดูความงามนะครับความคม คมชัดมากนี่ นะครับด้านหน้าจมูกเต็มๆแบบนี้ นะครับแต่เหรียญเหรียญนี้เนี่ยบริเวณ อยากให้พี่ๆดูตำหนินิดนึงนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะบอกตำหนิให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูเลยนะครับผมนี่ ตำหนิตรงนี้ นะครับตำหนิตรงนี้จะเป็นรอยแตก นิดนึงนะครับนี่ถ้าใช้กล้องส่องจะเห็นชัดเจนเลย นะครับนี่อันนี้นำมาเปิดแบ่งปันที่ราคา หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอันนี้นี่คือราคาเบาๆเลย นะครับนี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม นี่เป็นโค้ดระฆังโค้ดหายากนะครับเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้เลย สำหรับเหรียญพันพันล้าน รายการต่อไปนะครับที่ผมนำมาให้ชมวันนี้มีของดีมาให้ชมนะครับนี่ผมเก็บไว้นานมากนะครับเนี่ยได้ทั้งสิ้นเนี่ยสามองค์ด้วยกัน นี่เขาเรียกว่ารูปหล่อรุ่นแรกนะครับธรรมอุทยาน นี่เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวมีสตอรี่ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังนะครับนี่ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของธรรมอุทยาน นี่ นะครับเป็นเนื้อทองแดง นี่ นะครับ แต่เหรียญรูปหล่อรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะมี อยู่สองรายการเหมือนกันนี่ที่ผมนำมาให้ชมอีกหนึ่งองค์ นี่ครับจะเหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นพิมพ์เดียวกัน พิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกัน นะครับนี่แต่ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยครบรอบเลยหนึ่งปีนี่ก็คือวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับปีหกสิบห้าเนี่ย นะครับ หลวงปู่เนี่ยได้นำมารูปหล่ออีกเนี่ยครับรุ่นนี้แหละนะครับจำนวนห้าร้อยองค์นะครับมาปลุกเสกในวันลอยกระทงก็คือวันเพ็ญเดือนสิบสองซึ่ง วันเพ็ญเดือนสิบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์แล้วก็มี จันทรุปราคาด้วยนะครับถือว่าเป็นฤกษ์ดีมากหลวงปู่ก็เลย นะครับมีดำริให้นำวัตถุมงคลเนี่ยออกมาปลุกเสกอีกหนึ่งวาระนะครับซึ่งนำออกมาทั้งสิ้นเนี่ยห้าร้อยองค์นะครับแช่ในน้ำมนต์ นี่ นะครับซึ่งให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตนะครับองค์แช่น้ำมนต์เนี่ยที่ขวามือที่ซ้ายมือนะครับคือองค์แช่ที่ขวามือเนี่ยคือไม่ได้แช่นะครับนี่องค์ซ้ายมือเนี่ยตอนที่หลวงปู่แช่น้ำมนต์นะครับ นิ้วหัวแม่มือนะครับขององค์หลวงปู่เนี่ยนะครับได้จรดลงมาชิดมาจรดนิ้วชี้นะครับนี่ให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกต นี่นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับซึ่งนำมาจำนวนการจัดสร้างเนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยองค์เท่านั้น นะครับนี่ นี่สังเกตดูนิ้วมือนะครับจะชิดกันแบบนี้ นะครับนี่ส่วนรายการธรรมดาที่ไม่ได้แช่น้ำมนต์นะครับนี่ปลูกเสกในพิธีอายุวัฒนะ มงคลของหลวงปู่ก็คือวันเกิดของท่านนั่นเองปลูกเสกวันที่สิบสี่ตุลา นะครับนี่ นิ้วหัวแม่มือจะไม่จรดแบบนี้นะครับอันนี้นี่ไม่มีใครนำครีมมาดัดนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหล็กหล่อถ้าถ้าดัดนี่ก็คือหักเลย นะครับเนี่ย อันนี้นี่คือความแปลก นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่แยกได้ง่ายเลยก็คือพลิกดูที่ใต้ฐานนะครับถ้าแช่น้ำมนต์เนี่ยจะต่อโค้ดพิเศษ นะครับ ต่อโค้ดพิเศษเป็นสองโค้ดแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าไม่แช่น้ำมนต์เนี่ยจะมีเพียงแค่โค้ดเดียวเท่านั้นนี่จะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้นี่คือรูปหล่อแช่น้ำมนต์ นี่รุ่นแรกธรรมอุทยาน นะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับสามองค์ที่แช่น้ำมนต์เนี่ยนิ้วมือจะจรดแบบนี้ทั้งสิ้นนี่ นี่ครับดูโค้ดนี่ใต้ฐานก็มีโค้ดสองโค้ดเช่นกันชัดเจนมาก นะครับ นี่อีกหนึ่งองค์เลี่ยมพร้อมใช้นิ้วหัวแม่มือก็จะจรดลงแบบนี้ นะครับในตอนปลุกเสกเนี่ยว่ากันว่ามีพิธีลอยกระทงนะครับแล้วกระทงที่หลวงปู่ลอยเนี่ยนะครับในพิธีปลุกเสกเนี่ยนะครับได้มีการจุดเทียนไว้เทียนที่หลวงปู่ลอยเนี่ยตื่นเช้ามายังไม่หมดเลยนะครับยังลุกสว่างไสวอยู่เลย นะครับในกระทงอันนี้นี่คือเรื่องแปลกที่นำมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับฟังนั่นเอง นะครับนี่ เขาเรียกว่ารูปหล่อแช่น้ำมนต์นะครับวันนี้นี่นำมาเปิดแบ่งปันมีทั้งสิ้นเนี่ยสามองค์ด้วยกันนะครับในประเภทของแช่น้ำมนต์นะครับรายการแช่น้ำมนต์เนี่ยสร้างห้าร้อย องค์เท่านั้นนำมาเปิดแบ่งปันที่ราคา สองพันห้าร้อย บาท นี่นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ราคานี้นี่ไม่แพงเลยนะครับเพราะว่า ในกลุ่มเนี่ยนะครับในกลุ่มในตลาดเนี่ยบางคนเปิดอยู่ที่ ห้าพัน กันเลย ห้าพัน หกพันห้าร้อย ก็มีเหมือนกันนะครับผม อันนี้นี่ผมเก็บทีละนิดทีละน้อยนะครับได้ทีละองค์นะครับเนี่ย บางทีก็ประมูลได้บ้างนะครับ ก็เลยนำมาเปิดแบ่งปันในราคาที่ไม่แพงนะครับ นี่ส่วนรายการธรรมดานะครับที่ไม่ได้แช่น้ำมนต์เนี่ยเปิดแบ่งปันที่ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ จะมีโค้ดเดียวแบบนี้แต่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกเลยนะครับน่าใช้มากขนาดเนี่ย เดี๋ยวจะเทียบกันกับรูปหล่อเจ้าสัวนี่รูปหล่อป่าช้าแตกนะครับนี่เล็กกว่ารูปหล่อเจ้าสัวคือขนาดเนี่ยพอเหมาะเลยแขวนได้ทั้งผู้คุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยแล้วประสบการณ์เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า สุดยอดมากนะครับประสบการณ์ นี่อันนี้รูปหล่อเจ้าสัวนี่ไม่ได้เปิดแบ่งปันนะครับเนื่องจากว่า องค์ของหลวงปู่นี่ชำรุดนะครับเนี่ยดูบริเวณคอจะมีรอยเชื่อมจะมีรอยกาวนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดก็เลยแตกเปราะง่ายนิดนึง นี่ประสบการณ์เนี่ยสูงมากนะครับรูปหล่อรุ่นแรก ก็ผ่านไปนะครับสำหรับรายการ รายการถัดไปนะครับมา ชม นี่นะครับเหรียญหลังเสือ อายุวัฒนมงคลเนี่ยหกสิบห้านะครับเหรียญหลังเสือเนื้อทองทองแบบนี้เลยประกายทองเยอะๆแบบนี้ run number ห้าเก้าหกสองนะครับเนี่ย ด้านหลังนี่เป็นพญาเสือโคร่งล้อมรอบด้วยหัวใจพญาเสือ นี่นำมาเปิดแบ่งปันที่ราคาหกร้อยถ้วนนะครับ หกร้อยถ้วนรวมส่งแล้วนะครับผม รายการถัดไปมาชมเหรียญ นี่นะครับมีกล่องนะครับจริงๆเหรียญรุ่นนี้นี่หากล่องยากมากเขาเรียกว่าเหรียญโต๊ะหมู่ตัดชิดนะครับพิธีสองสำเร็จหลวงปู่เนี่ยปลุกเสก เป็นเดือนๆเลยนะครับเป็นพิมพ์ที่ปลุกเสกนานที่สุด นี่เลขห้าสิบเจ็ดนะครับเลขสองหลักจำนวนการจัดสร้างเนี่ยเพียงแค่หลักร้อย หลักร้อยที่ว่านี่ไม่ใช่แปดร้อย เก้าร้อยนะครับ สองร้อยถึงสามร้อยองค์เท่านั้น นี่ เป็นทองแดงหลังเรียบ นะครับ งดงามมากเขาเรียกว่าเหรียญตัดชิด แล้วองค์นี้เนี่ยสวยๆเลยนะครับดูความทอง นะครับผิวทองทองเดิมๆแบบนี้เลยไม่มีการแต่งผิวไม่มีการแต่งสีใดๆเลยนะครับอันนี้นี่คืองามตามธรรมชาติเลย ยังไม่บอกราคาอันนี้นี่เปิดแบ่งปันที่ราคา สามพัน สามพันสามร้อย ถ้วนนะครับนี่ สามพันสามร้อย ถ้วนหายากมากนะครับจำนวนนี้ ในกลุ่มเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยก็ว่าได้ ต่อไปมาชมกับเหรียญยอดนิยมบ้างนะครับเหรียญนี้นี่เป็นเนื้อนวะพายทอง นะครับของเหรียญยิ่งมียิ่งรวยๆนี่นะครับ เป็นเหรียญเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้นที่คนเปิดเนี่ยกลัวคนปิดนะครับเนื่องจากว่าเปิดตอนไหนเนี่ยมีปิดตลอดนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่งดงามแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมีให้เห็นตั้งแต่ตอนพระออกใหม่ๆเลย นี่ นะครับออกที่ธรรมอุทยาน เป็นเหรียญสร้างศาลา นี่ นะครับเลขเจ็ดห้าหกนะครับเป็นเลขเรียงสลับแบบนี้เลยดูความประกายทองนะครับนี่เป็นนวะประกายทอง เหรียญนี้นี่เปิดไม่แพงนะครับเปิดที่ สองพันถ้วนแล้วกันนะครับผม ประกายทองแบบนี้ สองพันถ้วนนะครับรวมส่งปกติผม จะเปิดอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าจริงๆราคาจองเนี่ยรุ่นนี้ก็น่าจะ สองพันห้าร้อย นะครับหรือว่า สองพันเอ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนี่นะครับพุทธศิลป์ไหว้ครูงามๆแบบนี้ นะครับ นี่เหรียญปลูกเสกพิธียิ่งใหญ่นี่พิธีไหว้ครูประจำปีนะครับสิริจันโทภิกขุ นี่ นี่เป็นไหว้ครูปีหกสิบสี่เลย นะครับเป็นเนื้อเหล็กเปียกหน้ากากเงิน เนื้อเหล็กเปียกเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่างดงามแล้วก็หายากนะครับ นี่หายากมากที่ครูบาอาจารย์จะนำมาสร้างวัตถุมงคล เนื่องจากว่ามีจำนวนน้อยนั่นเองนี่ ด้านหลังนี่มีความงดงามนะครับตามแบบเหรียญพุทธศิลป์เลย ถ้าพูดถึงเหรียญที่มีความงดงามมีรายละเอียดชดช้อยเนี่ย นะครับต้อง พูดถึงเหรียญไหว้ครูเหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครูนี่ นะครับวันนี้นี่นำมาเปิดแบ่งปันที่เอา หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วนแล้วกันนะครับผม สำหรับเหรียญพุทธศิลป์นะครับไหว้ครู รายการถัดไปนะครับมาชมเหรียญ แอปเปิลนี่จินดามณีโลหะนะครับ สี่สี่ห้าสาม นี่เป็นเหรียญ รูปทรงนะครับเป็นเอกลักษณ์เหรียญแอปเปิลนะครับเนื้อทองแดงบริสุทธิ์สวยๆแบบนี้เลย นะครับ นี่ด้านหลังเป็นพัดยศ นะครับเตชะสุเนมภูจนาวิเบนำมาเปิดแบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อยถ้วนแล้วกันนะครับผม ราคาเจ็ดร้อยถ้วน สวยๆเลยนะครับผม รายการถัดไปมาชมเหรียญ เสมาจุลมณีเนื้อเงินลงยาสามสีด้วยกัน นะครับงดงามมากเหรียญรุ่นนี้ นะครับ เป็นเสมาที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเสมาของหลวงปู่นะครับนี่ดูด้านหลังความคม นะครับมีเส้นคมๆมีเส้นแตก มีโค้ดชัดเจนนะครับเนี่ยสามศูนย์แปดเลขรันนัมเบอร์ นี่วันนี้นำมาเปิดแบ่งปันที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยา นี่มีมาเป็นแค่เหรียญเดียวเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้เลย นะครับกล่องนี่พร้อมเลยนะครับผม รายการต่อไปนะครับเหรียญรวยเงินล้านเนื้อชนวนนี่รวยเงินล้านนะครับชื่อเนี่ยเป็นมงคลมาก นี่รวยเงินล้าน นี่ด้านหลังยันพญาราหูแบบนี้ นะครับเลขรันนัมเบอร์เนี่ยตองห้านะครับเลขตอง เป็นเนื้อชนวนด้วยนะครับอันนี้เนี่ยนำมาเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน ถ้วนแล้วกันนะครับ มีเลี่ยมเลยแต่เลี่ยมจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเลี่ยมเป็นทองไมคอน นี่เป็นกรอบไมคอน นะครับถ้านำไปเลี่ยมใหม่สวยๆขึ้นคอได้สบายใจเลย นะครับงดงามมาก เป็นเหรียญที่มีความงดงามแล้วก็ล้อมรอบด้วย อักขระพระคาถาประจำองค์หลวงปู่นะครับนี่ด้านหลังนี่เป็นพญาราหู นี่คำหนุนดวงชะตาดีมากนะครับเลขตองห้า เปิด หนึ่งพัน ถ้วนนะครับผม ส่วนอีกเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญไหว้ครูปีหกสิบห้า นะครับเป็นเหรียญพุทธศิลป์เนื้อนวโลหะนี่ วันนี้นี่นำมาเปิดแบ่งปันที่เอาราคาหกร้อยถ้วนแล้วกันนะครับไม่มีกล่องนะครับอันนี้ขออภัยพี่ๆเพื่อนๆอ๋อมีกล่องอยู่นะครับกล่องมีนะครับกล่อง เปิดที่หกร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับมีกล่องพร้อมเลย นี่เลขหนึ่งศูนย์แปด ห้า มีโค้ดมี run number เรียบร้อยนะครับสำหรับเหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครู นี่เนื้อนวโลหะ รายการต่อไปพระสังกัจจาย นี่นะครับพระสังกัจจายเลี่ยมพร้อมใช้เลยสังกัจจายหมื่นศิลานะครับปลุกเสกสามสิบหกวาระ นี่เป็นรูปหล่อแบบนี้นะครับเลข run number จะอยู่ด้านล่าง นะครับเลขสี่สองห้า นี่เป็นพระสังกัจจายปาง ประทานพรหรือว่าปางรับทรัพย์นั่นเองนี่ ปลุกเสกยาวนานมากนะครับปลุกเสกทั้งสามสิบหกวาระด้วยกัน นี่เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายเพียงรุ่นเดียวของหลวงปู่นี่วันนี้นี่นำมาเปิดแบ่งปันที่ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วน นะครับผม สำหรับเหรียญพระสังกัจจายนะครับ ต่อไปมาชมสมเด็จพรหมบันดาลนะครับสวยๆแบบนี้เลยเขาเรียกว่าเนื้อสายลุง เนื้อสายลุงก็ได้เนื้อก้นคกก็ได้หายากมากนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าเปิดเจอกันง่ายๆนะครับบางท่านเนี่ยเปิดร้อยลุ้นยังไม่ได้สักองค์เลยนะครับเนื่องจากว่าหายากแล้วก็น้อยมาก นะครับนี่ วันนี้นำมาเปิดแบ่งปันที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับสำหรับเนื้อสายลุงแบบนี้ นี่ นะครับสมเด็จพรหมบันดาลสมเด็จพรหมบันดาลเนี่ยผมมีอยู่เก็บไว้อยู่เยอะอยู่นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆสนใจ นะครับผมว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าใช้นะครับสมเด็จพรหมบันดาล เนื่องจากว่าหลวงปู่เนี่ยปลุกเสกทั้งสิ้นเนี่ย นะครับหนึ่งไตรมาสด้วยกันผมเก็บไว้หนึ่งถาดเลย นะครับก็พยายามพยายามหาเก็บเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเนื้อขาวเนี่ยเป็นเนื้อที่ผมว่ามองว่าเนื้อขาวเนี่ยเป็นเนื้อที่สวยงามแล้วก็ดู คลาสสิกนะครับเหมือนตามแบบฉบับของพระสมเด็จเลยแล้วก็เล่นหาได้ง่ายมากเพราะว่ามีการปั๊มมีการปั๊มตาวัด นี่ ปั๊มตาวัดทุกองค์นะครับมี run number ทุกองค์มีโค้ดทุกองค์ นะครับต่อไปอนาคตเนี่ยจะเป็นพระที่เล่นหาง่ายแล้วก็จำนวนการจัดสร้างเนี่ยก็เยอะพอสมควรทำให้ซื้อขายผ่านมือเนี่ยนะครับเช่าบูชาผ่านมือหมุนเวียนในตลาดเนี่ยเยอะแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่น่าใช้เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับสังเกตดูเนี่ย บริเวณฐานขององค์พระเนี่ยจะเป็นฐานคู่นะครับเหมือนฐานหมอนเลย นะครับแม้กระทั่ง นี่นะครับตรง แขนนะครับเนี่ย ตรงแขนบริเวณขององค์พระเนี่ยก็จะเป็นคู่แบบนี้เหมือนกันนะครับให้ชม นะครับเป็นฐานคู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วเนื้อหามวลสารเนี่ยดีมากๆเลยเนื่องจากว่าผู้สร้างเนี่ยพีมวลสารไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังไม่ว่าจะเป็น พระผงในชุดเบญจภาคีนะครับหรือว่าพระกุเก่าต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับลงในวัตถุมงคลตัวนี้จะเห็นว่ามวลสารเนี่ย นะครับจะมีมวลสารเล็กๆรายละเอียดต่างๆเนี่ยเยอะมากเนี่ยทั้งสีดำสีน้ำตาลเข้มสีแดงนะครับถ้าใครเคยเห็นผิวของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับผิวของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะมีมิติแบบนี้เลยจะมีทั้ง เม็ดพุทธคุณที่เป็นสีดำสีน้ำตาลสีแดงแดงอ่อนแดงเข้มนะครับปะปนกันไปอยู่ทั่วองค์พระทำให้เวลาส่องเนี่ยเขาเรียกว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นะครับเป็นพระที่สร้างอายุน้อยก็จริง นะครับแต่ใครที่ส่องเนี่ยจะหลงไหลในมวลสารขององค์พระมากเพราะว่าในองค์พระเนี่ยนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยมีเสน่ห์ นะครับส่องเนี่ยเรียกว่าไม่เบื่อเลยนะครับ นี่นี่คือสมเด็จพรหมบันดาลนะครับ ปลุกเสกแล้วก็ยังบรรจุในไหนะครับใส่ในกุบนในกุฏิองค์หลวงปู่อีกตั้งสามเดือนนะครับเวลาหลวงปู่สวดมนต์ นะครับ ท่าน ทวนปฏิโมกข์นะครับภาวนา เจริญ สมาธินะครับปลุกเสกวัตถุมงคลให้รุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้รับ นะครับรับพุทธคุณรับพลัง นะครับจากองค์หลวงปู่ไปด้วยนี่คือการปลุกเสกตามแบบฉบับของ วัตถุมงคลในยุคโบราณเลยนะครับซึ่งแต่ก่อนยุคยุคโบราณเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านจะปลุกเสกเดี่ยวอย่างเดียวเลยนะครับ เรียกว่าปลุกเสกเดี่ยวในกุฏิของตัวท่านเองเลยนะครับเรียกว่า ชาติเสือเนี่ยไม่ขอเนื้อใครกิน นะครับปลุกในกุฏิจน มั่นใจนะครับว่าใช้ได้ให้ลูกศิษย์นำไปใช้แล้วเกิดพุทธคุณได้จริงๆนะครับส่วนวาระปิดท้ายเนี่ยจะปลุกเสก นะครับ จัดวาระปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่นิมนต์ครูบาอาจารย์ต่างสายนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่ มีพุทธาคมมีวาระจิตที่สูงเนี่ยมาปลุกเสกให้วาระสุดท้ายอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งวัตถุมงคล สมเด็จพรหมบันดาลเนี่ยนะครับได้ปลุกเสกเนี่ยหลายวาระมากแล้ววาระปิดท้ายนี่ก็องค์หลวงปู่ปลุกให้นะครับผม เรียกได้ว่าน่าใช้มากนี่ นะครับเนื้อสายหลุงหายากๆแบบนี้นำมาให้ชม นี่นะครับนำมาเปิดแบ่งปันนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาท นี่ สำหรับสมเด็จสายลุงนะครับ งดงามมากนะครับผม รายการต่อไปมาชมวัตถุมงคลราคาเบาๆบ้างนะครับ อันนี้นี่เป็นเหรียญ เหรียญหลังองคตนะครับนี่เปิดแบ่งปันที่ราคา หกร้อย บาท นะครับผม นี่มีกล่องพร้อมนะครับ หกร้อย บาทถ้วนนะครับ รวมค่าเดินทางด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องออกค่าส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรียกได้ว่า หกร้อย นี่ก็คือรอรับวัตถุมงคลที่บ้านของท่านได้เลย นะครับนี่ด้านหลังยันพญาองคตหางเจ็ดขดนี่ นี่นะครับ หนึ่งบ่มีสองนะครับนี่ไม่เป็นรองใครในแผ่นดิน ปฏิภาณไหวพริบเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วว่องไวหากินเก่งต้องพญาองคต นี่ นะครับเป็นอีกหนึ่งสรรพวิชาของหลวงปู่ที่ หาครูบาอาจารย์น้อยมากที่จะมีการจัดสร้างนั่นเอง นะครับมาชมวัตถุมงคลราคาเบาๆน่าใช้บ้างเหรียญรุ่นแรกวัดโพธิ์ศรีสะอาด นี่ นะครับด้านหลังนี่เป็นพระครูสุชาญโพธิคุณ เป็นเหรียญรุ่นแรกปลูกเสกในปีหกสองนะครับนี่ นี่เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผิวเดิมๆแบบนี้ไม่มีการแต่งผิวใดๆเลยจมูกหลวงปู่ในโด่งๆแบบนี้ นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาท พญาเต่าเรือนนะครับของดีราคาถูกปลูกเสกในพิธี ผมจำไม่ได้ว่าพิธีไหว้ครูหรือว่าอายุวัฒนะของหลวงปู่นะครับปลูกเสกพร้อมกันกับเหรียญเมตตา นะครับนี่เหรียญเมตตาเหรียญเทวาพิทักษ์เหรียญองคตนะครับปลูกเสกพร้อมกัน นี่ ด้านหลังนี่เป็นหัวใจ เต่าเรือนนะครับนาสังสีโมสีโมนาสังนี่นามาพะทะ นี่พญาเต่าเรือน นำมาเปิดแบ่งปันที่ราคาสี่ร้อยถ้วนนะครับผมนี่มีกล่อง เป็นรูปหลวงปู่อุ้มพระพุทธนะครับอยู่บนหลังเต่าเสียศิลปะแบบ ชาวจีนนะครับนี่พญาเต่ามังกรนั่นเอง เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่มีรายละเอียดต่างๆเยอะมาก <coughs> นะครับน่าใช้น่าใช้ เป็นเหรียญราคาเบาๆนะครับยังไม่แพง รายการต่อไปเป็นเหรียญ นะครับเทวาพิทักษ์เนื้อนวะหน้ากากเงิน นี่นะครับเปิดแบ่งปันที่ราคาเอาแปดร้อยถ้วนแล้วกันนะครับรวมส่งเหลือเป็นแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก่อนมีอยู่สองเหรียญมีคนบูชาไปแล้วนะครับนี่เลขสองเจ็ดเก้า นวะหน้ากากเงินเลยนะครับเป็นเหรียญหลังโล่คล้ายๆกันกับเหรียญหลังโล่ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนั่นเอง ด้านหลังนี่มีรูปเคารพนะครับรูปบูชาของท้าวเวสสุวรรณ รายการต่อไปเป็นนะครับ หล่อจอบนะครับ เป็นหล่อโบราณที่ระลึกสองห้าหกสี่ นี่หนาๆแบบนี้เลยเป็นหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิ เขาเรียกว่าหล่อจอ หล่อจอบ จอบลาภจอบยศนั่นเองนำมาพะทะ นะครับเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อย นะครับสำหรับเหรียญจอบนะครับเลขรันนัมเบอร์เนี่ยหนึ่งหนึ่งสี่หก นี่นะครับผม เหลือเพียงแค่หนึ่งเหรียญสุดท้ายเท่านั้น นะครับ รายการต่อไปมาชมของดีราคาไม่แพงบ้างนะครับเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกของหลวงปู่นะครับเป็นเหรียญหันข้างคล้ายคลึงกันกับเหรียญของอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนั่นเองเป็นเหรียญที่งดงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับงามแบบคลาสสิกงามแบบเรียบง่ายแบบนี้ นะครับพุทธคุณความเข้มขลังมีประสบการณ์ให้เห็นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ ปลูกเสกในปีหกสี่นะครับเนี่ยหกสามเก้าเลข run number เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลยนี่คือมนต์เสน่ห์ของทองแดงนะครับดูความงาม เวลาต้องแสงไฟนะครับผิว ความแดง นะครับ ความแดงความ งามของวรรณะที่แตกต่างนะครับของโทนสีเนี่ยทำให้ดูมีมิติมาก นะครับ นี่ เปิดแบ่งปันที่ราคาห้าร้อยถ้วนแล้วกันนะครับผมสำหรับเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลใหม่ๆมาแกะซีลให้ชมด้วยนะครับแต่ตอนนี้ในชมวัตถุมงคลเก่ากันไปก่อน รายการถัดไปนะครับมาชมเหรียญ เหรียญรุ่นเมตตานะครับในปลูกเสกในปีหกสี่เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่ายอดนิยมของหลวงปู่ขนาดนี้เลย นี่นะครับเป็นเนื้อปากก้าด้วยเนื้อปากก้านี่ราคาปกติก็เล่นหากันอยู่ประมาณ พันสี่ พันห้า ถึง พันหก พันเจ็ดร้อย เลย นะครับผมแต่รายการที่ผมนำมาชมเนี่ยเป็นอัปปาก้ายาแดงและน้ำมันว่านโพงเนี่ยยัง นี่นะครับยังเห็นชัดเจนยัง เยิ้มๆแบบนี้เลย นี่ น้ำมันว่านโพงยังชุ่มๆแบบนี้เลยเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดนะครับนี่ด้านหลัง เป็นพระเป็น พระหุลมานพญาหนุมานของหลวงปู่นะครับซึ่งจัดสร้างในเพียงไม่กี่รุ่นนะครับที่มี ยันพระหุลมานแบบนี้